เดี๋ยวไหนตัวไหนมันจะออกจับให้ป้าดิ ลองดูสิ จับให้ป้าหน่อยเด้อ อย่าคนเก่งเนาะ ไหนเอ่ย อันไหนดีนะ เดี๋ยวเลือกก่อน เลือกก่อน อ่ะ จับมา จับมา จับมาให้ป้า โอ้โห สามอันทีเดียวเลย แล้วป้าจะเรียงยังไงวะเนี่ย เอานี้เลยนะ สามตัวตรงๆ เลยนะ เดี๋ยวป้าจะเปิดทีละอันนะ อันนี้นะ อันนี้ 6 ค่ะ 6 นะคะ จับสามตัวเลยเหรอลูก เอาทีเดียวเลยใช่ไหม รู้ใจป้าจริงๆ 1 นะคะ ตัวต่อไปอะไรเอ่ย ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก
อย่าบอกนะว่า 106
เจ้าแม่ใบหยกนะ นี่ค่ะ 8 นะคะ เอางวดนี้เลยนะ สามตัวตรงนะ เดี๋ยวป้าจะซื้อรถกลมให้ใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น